ทำทำวันนี้ จะผัด ขะแหนง ครัวลุงต่ายนำเสนอนะครับ ผัดขะแหนงครับ ใส่หมูสับลงไป ผัดกับกระเทียม ใส่ไข่ลงไป ยังไม่ให้แตกนะ เอาหมูกบไข่ไว้ เป็นก้อนๆ เสร็จแล้วนะครับ แหนงลงไป ตัวนี้เราปรุงไว้แล้วนะฮะ ก็มีน้ำปลา มีน้ำตาล มีผงนัวตัวนี้ใส่กุ้งแห้งด้วยนะฮะกุ้งแห้ง กุ้งแห้งด้วย กลิ่นหอมมาก เดี๋ยวไปทานกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขะแหนงหมูสับใส่ไข่ กุ้งแห้ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ Subscribe ให้กับครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ในช่อง YouTube ด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านบำรุงดีแท้บายครัวลุงต่ายครับ